คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้น เด็กที่มีอายุไม่ถึง 18 ปี ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่แนะนำให้เล่นตามเด็ดขาดนะครับ ด้วยความหวังดีจากช่องไรอันคิงนะครับ
ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไรอันคิงนะครับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาทำตามคำขอของท่านผู้ชมเหมือนเดิมนะครับทุกคนท่านผู้ชมขอมาว่าให้เล่นทุน 1,000 แบบ10 บาท12 คูณ 12ฮะนะ เดี๋ยวจะได้หรือไม่ได้นะครับ เดี๋ยวก็ ไปติดตามกันนะครับนะก็ผมมาเล่นในช่วงของเวลาวัฒนธรรมเหมือนเดิมนะครับทุกคนนะกลุ่มวัฒนธรรมคือกลุ่มแจ้งเตือนเกมนั่นเองนะครับนะกลุ่มพูดคุยแลกเปลี่ยนเทคนิคกันนั่นเองนะครับนะเข้ากลุ่มวัฒนธรรมก็ลิงก์ได้ใต้คลิปได้เลยนะครับนะก็จะบอกไว้ก่อนนะครับว่ามันไม่ใช่ว่าจะได้ตลอดนะครับนะมันมีได้มีเสียนะครับทุกคนก็ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับนะ โอเคเราไป เริ่มเกมกันเลยดีกว่านะครับลืมไปอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับไปเริ่มกัน โอเคครับทุกคนเราก็มีทุนที่ 1,000 นะครับตามที่ท่านผู้ชมนะครับหรือ FC ขอมานั่นเองนะครับว่าให้เล่นแบบ10 บาทนะครับกับ แบบ10 บาทนะครับแล้วก็ให้หมุนเท่าไหร่แล้ววะ มาจำไม่ได้ทุกคน <laughs> เดี๋ยวนะ12 คูณ 12นะครับโอเคนะ มาครับทุกคนแบบ10 บาท12 คูณ 12นะครับเดี๋ยวผมขอซื้อเลยแบบ5 บาทเอ้ยแบบ10 บาทนะครับ แบบ10 บาทซื้อก็500นะครับ ไม่รู้อ่ะทุกคนจะปั่นเนาะ มันก็ได้อยู่นะแบบ10 บาทได้ปั่นอ่ะก็มีเข้านะครับทุกคน แต่ผมไม่ปั่นไงผมมาซื้อเลยนะครับ ตามนั้นนะครับ <laughs> ไปครับทุกคนหมุนตัวคูณกันก่อนนะครับ12ได้มาแล้วจัดไปเลยด้านบนครับ ท่านผู้ชมบอกว่าให้ได้12 คูณ 12นะครับนะกับ80 บาททุน 1,000 นั่นเอง ได้ไหมเอ่ยน้องเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห มาครับ แตกไม่แตกอีกเรื่องหนึ่งนะ <laughs> โอเคนะครับแตกไม่แตกอีกเรื่องหนึ่งนะครับทุกคน นะไหลไปสิครับ ไหลไปก่อน ได้มาครับทุกคน216นะครับ ไปครับไปกันต่อ อุ้ยประทัดมาสวย สวยไรเจโอ้โหเจไม่ลงว่ะ ว้าวไปครับ อุ้ยเคมาอีกแล้ว แล้วก็ ไม่ไหลทุกคน ว้าวไป อุ้ยสวยสวย เคแถว3โอ้ยสลับกันได้ไหมเนี่ยสองตัวเนี่ย AFK อ่ะ สวยมาดิไหลหน่อย ไม่ไหลเลยทุกคน ว่าไง แบบมันไม่ค่อยไหลให้เราอ่ะ รัดโอ้โหดูดิ สุดท้ายแล้ว โอ้โห ได้มา600นะครับทุกคนกำไรอยู่ที่100นะ อ่ะเดี๋ยวขอซื้อต่อเลยแล้วกันนะครับ มันกำไรยังน้อยอยู่อ่ะต้องการเยอะกว่านี้นะครับ เหมือนเดิมครับทุกคนหมุนตัวคูณก่อนนะครับ สวยพี่สวยไปครับ12โอเค อ่ะด้านบนว่าไงเอ่ย โอเค ไปครับ12คูณ12เหมือนเดิม นะครับรอบแรกคือ มันไม่ค่อยแตกให้เราด้วยมันจ่ายน้อยเกินไปอ่ะนะ เราไม่ต้องการนะครับน้อยๆ <laughs> เอาจริงๆทุกคนถามว่าช่วงนี้ได้กำไร เยอะได้น้อยก็ได้แล้วทุกคนนะดีกว่ามันเล่นเสียไปนะครับช่วงนี้ เพราะช่วงนี้มันแข็งๆอยู่นะครับเนาะใครที่ว่าได้กำไรถือว่าโชคดีมาก ไม่จ่ายเลยวะรอบนี้ อะไรครับเนี้ยคิว แล้วก็ เค โอ้โห อะไรครับเนี้ย มาดิ โอ้โหทุกคนขาดทุนว่ะรอบนี้ ขาดทุนแน่นอน สุดท้าย โอ้ my god อะไรครับเนี่ยขาดทุนไป340กว่าบาททุกคน อะไรวะ ไปเราซื้ออีกแล้วกัน โอ้ยเหมือนเดิมทุกคน12คูณ12นะครับผมจะได้12คูณ12เท่านั้นนะ ไอ้ ชิบหายแล้วตกดำว่ะ โอ้โห งั้นปั่นได้กันนะที่เหลือมันซื้อไม่ได้แล้วทุกคนเป็น10 บาท ไม่คือจริงมันซื้อได้เป็น5ไงแต่ผมไม่ซื้อไง <laughs> เรา FC ขอเบ็ด10 บาทเราก็ต้องเล่นเบ็ด10 บาทให้ดูใช่ไหมครับทุกคน scatter 3ตัวเองว่ะ เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหไม่ลง แปะนอนมาทุกคนสวย เต็มมากไป ไปไหลไป ไหลไปครับ เจไหลไป scatter ว่าไงอยู่ไหนเอ่ยอีก2ตัว มาไหลไปก่อนครับ ไม่ไหลให้เลย นิดเดียวเอง รอบแรกกำไร100เดียวรอบ2ขาดทุนทุกคนซื้อไป อะไรครับเนี่ย ไปนอนดิ โอ้โห ขาดทุนว่ะ โอ้โห มา สวย 10ไหลไป เทไม่ลงว่ะ อาทัดดิ โอ้โห อะไรครับทุกคน เฮ้ยพี่แข็งเกินไปแล้วนะผมว่านะ ไม่ไหวแล้วแบบนี้ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว โอ้ย3ตัว ว่าไง อีก โอ้โห ก็ หมดนะครับทุกคน ไม่เหลือสักบาทหนึ่งนะครับเหลืออยู่4บาทสุดท้าย นะก็ รอบแรกนะครับซื้อไป bet 10 บาท12 12นะครับกำไร100เดียว รอบที่2ขาดทุนนะครับ แล้วก็รอบที่3ตกดำสุดท้ายก็ไม่เหลือนะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะทุกคนมันไม่ใช่ว่ามันจะได้ตลอดนะครับของแบบนี้มันมีได้มีเสียนะครับทุกคนนะก็ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ สำหรับ คำขอของท่านผู้ชมที่ขอมานะให้เล่น bet ทุน 1,000 bet 10 บาท12 คูณ 12นะครับก็ <laughs> อย่างที่เห็นเลยนะครับว่า ผมเล่นขาดทุนนะครับนะโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวผมค่อยมา จัดรอบต่อไปก็แล้วกันนะครับนะเผื่อแบบมันจะให้นะเผื่อว่ารอบนี้มันไม่โอเคสำหรับผมนะเดี๋ยวเผื่อรอบต่อไปมันจะให้ก็ได้งั้นคนนะเดี๋ยวก็ ฝากติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะมาแก้แค้นนะครับกับ ทุน1,080 บาท12 12นั่นเองนะทุกคนนะก็อย่างที่บอกเข้ากลุ่มมนุษย์ไทม์นะครับ กลุ่มมนุษย์ไทม์คือกลุ่มแจ้งเตือนเกมนั่นเองนะครับทุกคนเข้ากลุ่มก็ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับทุกคน เอ้ยไม่ไหวว่ะรอบนี้ว่ะไม่ไหวเอ้ยตายตายตาย โอเคขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ